The Destination.
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ The Destination ประทับใจที่ปลายทาง รายการที่จะพาคุณไปสัมผัสจุดประทับใจทั่วเมืองไทยของเหล่าคนดังจากหลากหลายวงการค่ะ พบกันเป็นประจำแบบนี้นะคะ เวลา 10 โมงนิดๆทางสถานีข่าว 24 ชั่วโมง TNN24 ค่ะ และ Guest Destination ของเราในวันนี้นะคะ ท่านเป็นศิลปินสีน้ำในวงการศิลปะสีน้ำของไทยที่โด่งดังไกลไปทั่วโลกเลยล่ะค่ะ นั่นก็คืออาจารย์บัญชาศรีวงศ์ราชนั่นเอง เอ๊ะว่าแต่เดินทางไปทั่วโลกขนาดนี้นะคะ ไม่รู้ว่าจะมีสถานที่สุดประทับใจที่ไหนในเมืองไทยค่ะเพราะว่าตอนนี้ให้อาจารย์มาเล่าให้ฟังดีกว่าค่ะ
Guest Destination ของเราวันนี้เป็นศิลปินไทยผู้หลงใหลงานศิลปะมาตั้งแต่เด็ก ท่านจึงฝึกฝนตัวเองอย่างมีวินัยจนกลายเป็นศิลปินสีน้ำที่มีชื่อเสียงโด่งดังไกลไปทั่วโลก อาจารย์บัญชาศรีวงศ์ราชนั่นเองค่ะ
ตอนนี้นะครับมี ผมทำหนังสืออยู่เล่มหนึ่งนะครับเป็นหนังสือที่ มีประวัติตั้งแต่ผมอายุ 18 ตั้งแต่เข้ากรุงเทพแล้วก็ มีผลงานตั้งแต่เป็นนักเรียนนะฮะ พ่อช่าง มาเรื่อยๆจนถึง เริ่ม turn pro แล้วก็เป็น artist เต็มตัว ชื่อหนังสือ All About Watercolor นะครับ มีผลงานกว่า 200-300 ภาพมั้งฮะในนั้น ส่วนงานปัจจุบันอาจารย์ก็ ยังเป็นอาจารย์เหมือนเดิมนะครับรับสอนอันนั้นเว้นไม่ได้ แล้วก็ยังมีงานบรรยายแล้วก็ตอนนี้ก็มีบริหารนิดหน่อยฮะทำรายการทีวีแล้วก็ทำเรื่องของ หนังสือนะ ผมแนะนำหัวหินนะครับ หัวหินนี่ผมประทับใจมาตั้งแต่เด็ก คือบรรยากาศของหัวหินเนี่ย เป็นบรรยากาศที่สงบและปลอดภัย คือแหล่งท่องเที่ยวนี่นอกจากสวยงามสงบแล้วต้องรู้สึกว่าปลอดภัยเราเดินอยู่ไม่มีใครมาตีหัวเราอะไรเงี้ยนะฮะ และที่สำคัญหัวหินมีแกลเลอรี่ที่ดีที่สุดอยู่บนภูเขา ชื่อบ้านศิลปิน โอ้โหนี่เป็นหมู่บ้านที่ รวมศิลปินแบบระดับ master ไว้แบบหลายท่านแล้วราคารูปก็ไม่ได้แพง อันนี้เป็น destination ที่น่าสนใจมาก
จากตัวเมืองหัวหินน้องแพรวก็มุ่งหน้าขึ้นไปเขาหินเหล็กไฟ แป๊บเดียวก็จะเห็นทางเข้าหมู่บ้านศิลปินอยู่ตรงหน้าแล้วค่ะ
มาเที่ยวหัวหินตามคำแนะนำของศิลปินระดับโลกอย่างอาจารย์บัญชาทั้งทีนะคะ อาจารย์ก็เลยแนะนำให้เรามาเที่ยวหัวหินในอีกมุมนึงค่ะ นั่นก็คือมุมศิลปะที่บ้านศิลปินหัวหินนั่นเอง และตอนนี้เราก็มาถึงที่นี่แล้วล่ะค่ะ เดี๋ยวเข้าไปชมด้านในกันเลยดีกว่าค่ะ
Well, I'm bored. I'm bored. Come on, let's get high.
ไปกันค่ะ
หมู่บ้านศิลปินที่เกิดมา10 กว่าปีแล้วจาก ฝีมือของท่านอาจารย์ทวีเกษางาม ทวีเกษางามเป็นนักเขียนสีน้ำที่มีชื่อเสียงที่สุดของเมืองไทยคนหนึ่งนะครับ น่าจะเป็น1 ใน 5ของเมืองไทยด้วยซ้ำ
อาจารย์ทวีสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
คุณผู้ชมคะที่อยู่ข้างๆเราตรงนี้นะคะ นี่คืออาจารย์ทวีเกษางามค่ะ
ครับ
อาจารย์คะวันนี้เนี่ยพามาเที่ยวหัวหินตามคำแนะนำของอาจารย์บัญชาค่ะ ซึ่งอาจารย์บอกว่าถ้าเกิดมาหัวหินนะคะ ต้องมาที่บ้านศิลปินแห่งนี้เลยค่ะ วันนี้พอก็เลยไม่พลาดที่จะแวะมาบ้าง
ครับครับ
ไหนๆก็เจออาจารย์แล้วนะคะ อยากจะรบกวนให้อาจารย์พาเราเดินชมรอบๆที่แห่งนี้หน่อยอะค่ะ
เป็นมัคคุเทศก์นำเที่ยว
ค่ะ
ยินดีครับ
โอ้ยขอบคุณมากๆเลยค่ะ
เพราะว่าหัวหินที่บ้านศิลปินเรานี่มีหลายจุดนะ
ค่ะ
มีส่วนกลางที่เป็นหอศิลป์แล้วก็เป็นสตูดิโอศิลปินกระจายอยู่บนเนื้อที่ 9 ไร่เนี่ยช้มได้ทั่วเลยฮะ
อ๋อ โอ โอ้โหดีจังเลยค่ะ งั้นเดี๋ยวเราเริ่มไปเลยค่ะ
ชมเลยไหม โอเคครับไปครับ
เริ่มจากตรงไหนก่อนดีคะอาจารย์
หอศิลป์ด้านโน้นครับ
ได้ค่ะ ไปค่ะ
In your message you said you were going to bed, but I'm not done with the night. So I stayed up.
อาจารย์ทวีก็มาทำเป็นห้อง มีฮอลล์ที่เป็นจุดแสดงภาพนะฮะ อยู่ตรงกลางแล้วก็มีร้านขายของมีที่สอนวาดรูปสำหรับพ่อแม่ลูกได้หมดเลยครับ Family Art มีทุกอย่างเลย ขายของที่ระลึกเกี่ยวกับศิลปะของที่ดีไซน์เฉพาะมีชิ้นเดียวนะครับ ขายงานศิลปะงานศิลปะ งานสวยมากแล้วราคาถูกถูกมากๆต้องเรียกว่าเป็นราคาที่ถูกมากหลักตั้งแต่หลักพันขึ้นไปหลักร้อยขึ้นไปนะจนถึงหลักหมื่น
คือหอศิลป์เนี่ยเป็นส่วนที่
ค่ะอาจารย์
จัดแสดงผลงานของศิลปินที่อยู่ในหมู่บ้านศิลปินนะเพราะว่าศิลปินแต่ละท่านเนี่ยเขาจะอยู่ตามสตูดิโอพอเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาจะมาจัดแสดงส่วนกลาง
ค่ะ ภาพวาดสวยๆทั้งนั้นเลยนะคะเนี่ย
มันมีหลากหลายเทคนิควิธีการภาพวาดใช่ไหมมันมีทั้งเป็นนามธรรมเป็นเหมือนจริง
ค่ะ อ๋อ
เป็นแบบ เขาเรียกลัทธิแบบ surrealistic เพ้อฝันอะไรเงี้ยในนี้มันจะรวมๆกันหลากหลายเยอะแยะ
ค่ะ ที่หมู่บ้านศิลปินแห่งนี้เนี่ยเกิดขึ้นมาได้ยังไงคะอาจารย์
บ้านศิลปินแห่งนี้เนี่ยเกิดมานานแล้วนะ15 ปีเลยนะครับเกิดจาก ผู้ใหญ่ท่านหนึ่งนะฮะที่เป็นเจ้าของที่ดินผืนนี้แต่ท่านเสียชีวิตไปแล้วคือคุณยุพลดอนสกุลนะฮะท่านก็อุปถัมภ์ศิลปิน
ค่ะ อืม ค่ะ
ขึ้นมาโดยให้ที่แล้วก็สร้างศูนย์โอเล็กๆขึ้นมาก่อน
อืม ค่ะ
แล้วก็ร่วมกับผมนี่แหละเป็นคนสานความอุดมการณ์ร่วมกัน
อ๋อ
แล้วก็เหตุการณ์มันผ่านไปเนิ่นนานนะฮะจากคนที่เรารัก
ค่ะ
ในงานศิลปะร่วมกันแล้วก็ ถักทอมาเรื่อยๆ 15 ปี
ค่ะ
จากที่เป็นบ้านศิลปินมาก่อนชื่อบ้านศิลปินนะ เหตุการณ์มันผ่านมา 15 ปี ตอนนี้สมาชิกเพิ่มขึ้นเลยก็เลยกลายเป็นหมู่บ้านศิลปิน
ค่ะ
นะจากที่ผมเคยเป็นเมื่อก่อนน้องๆก็เรียกเป็นประธานกลุ่มศิลปินเมืองหัวหิน
อ๋อ ค่ะ
สรรพนามก็เลยกลายเป็นผู้ใหญ่บ้านบ้านศิลปินเมืองหัวหิน
คืออันนี้หมายความว่าที่หมู่บ้านศิลปินแห่งนี้เนี่ยก็ต้องมีบ้านด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ก็มีสตูดิโอมีบ้านอยู่อาศัยกระจัดกระจายอยู่ในนี้
ก็คือมีศิลปินพักอาศัยกันอยู่ในนี้เลยแล้วตอนนี้เรามีประมาณกี่ท่านคะที่อยู่ในหมู่บ้านศิลปินแห่งนี้
ใช่ครับใช่ ในกลุ่มเราทั้งหมดมี 21 มีศิลปินนะ
มี 21 ท่าน ค่ะนี่ก็เป็นหนึ่งในนั้นนะคะอาจารย์จอร์จโอ้โหสวยงามมากๆนี่ใช้เวลาวาดกว่าจะเสร็จนี่คือประมาณนานไหมคะอาจารย์
หนึ่งในนั้นด้วยนะฮะ
ประมาณ1 อาทิตย์
1 อาทิตย์เท่านั้น
แต่เขาเรียนรู้มา 20 กว่าปีนะ
เหรอคะ
ใช่ไหมฮะ
ว้าว
นอกจากจะเห็นวาดกันสดๆต่อหน้าแล้ว สิ่งหนึ่งที่เป็นเอกลักษณ์ของหมู่บ้านศิลปินก็คือ เราสามารถคุยกับศิลปินที่นี่ได้ทุกคนทุกเวลา ศิลปินที่นี่ใจดีสุดๆเลยค่ะ
ก็ในนี้ก็เป็นจุดที่ศิลปินเขาทำงานด้วยนะนั่งพูดคุยกับเราได้ด้วยแล้วก็โชว์ผลงานเขาไปด้วยตรงนี้คือความแตกต่างระหว่างหมู่บ้านศิลปินกับคำว่าหอศิลป์กับคำว่าแกลเลอรี่
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ อ๋
ที่มีทั่วประเทศไทยนะ
อ ตอนนี้เนี่ยพอเห็นมีศิลปินมานั่งวาดรูปให้เราดูอยู่ในหอศิลป์แล้วต่อไปอยากไปดูที่เขาเป็นสตูดิโอของศิลปินแต่ละท่านบ้างอะค่ะ
ครับ ฮะ โอเคได้ก็จะมีสตูดิโอกระจายอยู่บริเวณเกือบ9 ไร่ที่นี่เดี๋ยวผมพาไปชม
ค่ะ
เราเคยคิดว่าอยากบินได้เหมือนนก แล้วเราก็คิดจะบินให้สูงขึ้น
Let me take you far away,
คิดจะบินให้เร็วขึ้น และไกลขึ้น
further than I can see.
คิดจะนำความสะดวกสบายที่สุดขึ้นไปอยู่บนนั้น
Together break away,
รวมทั้งดูแลสิ่งแวดล้อมไปพร้อมๆกัน
you and I.
กับที่สุดของนวัตกรรมการบิน พร้อมแล้ววันนี้ การบินไทย A380
สนับสนุนโดยการบินไทยรักคุณเท่าฟ้า
นี่ก็จะเป็นสตูดิโอของอีกท่านหนึ่ง
ค่ะ
นะฮะ ก็คือจะมี งานที่เขาเขียนเสร็จเขาก็วางโชว์พร้อมที่จำหน่าย
อ๋อนี่อันนี้มีขายแล้วด้วย
นะฮะ จัดเป็นแพ็ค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 ไว้เลย
นะคะ ค่ะ
เราจะได้รู้ว่า ปีไหนปีไหนพศไหนที่เขาทำอย่างที่ผมบอกเนี่ย
อ๋อ
ศึกษาได้เลยบางคนก็อาจจะแบบเฮ้ยคุณมีงาน5
ค่ะ
ปีย้อนหลังไหมเขาก็จะมีให้ดูอะไรเงี้ย
อืมอืม รู้สึกว่าเข้ามาในนี้จะรู้สึกเห็นงานที่เป็นในลักษณะของแบบนี้ค่อนข้างเยอะนะคะอาจารย์
นี่ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งที่เขาเรียกเป็น impressionist หรือว่าเป็น cubism
ค่ะ
cubism ก็คือศิลปินเขาจะตัดทอนรูปทรงจากธรรมชาติให้เป็นเหลี่ยมเป็นบล็อกเป็นรูปทรงเป็นอะไรเงี้ย
อ๋อใช่ค่ะซึ่งเราไม่ค่อยเห็นงานแบบนี้สักเท่าไรเลยนะคะแต่เพราะมันสวยมากเลยนะคะอาจารย์
ใช่ไหม ก็ เพราะว่าทำงานอย่างนี้มันต้องเป็นลักษณะเหมือนกับ คนเขียนต้องเป็นคนช่างคิดด้วยคือไม่ได้เขียนแบบเลื่อยเปื่อยสวยงาม
ค่ะ เหมือนเอามาผสมกันมาดัดแปลงให้มันออกมาเป็นเหมือนจริง
ใช่ต้องมาตัดทอน ออกแบบใหม่อะไรเงี้ย
ค่ะ เหมือนมันมีมิตินะคะ
ใช่ใช่มันก็ดูสนุก
ใช่ค่ะแล้วอาจารย์คะพออยากทราบว่าศิลปินแต่ละท่านเนี่ยมารวมตัวกันที่หมู่บ้านศิลปินแห่งนี้ได้ยังไงอะคะ
ฮะ คือมันเริ่มจากครอบครัวผมก่อน
ค่ะ
ครอบครัวเราก็คือว่าผมมีน้องสาวน้องชายน้องเขยภรรยา
อืมค่ะ
ลูกชายอย่างเงี้ยคือเราเขียนรูปทั้งหมด
ค่ะ อ๋อ
ทุกคนเขียนรูปหมดเขาที่เขาเรียกว่าบ้านศิลปินก็คือเป็นศิลปินกันทั้งบ้าน
ค่ะ อื
นะก็เริ่มจากจุดนั้นก่อนพอหลังมาก็ขยายมาถึงเพื่อนฝูงน้องนุ่งลูกศิษย์ลูกหาก็กระจายกัน
ม ค่ะ อ๋อก็ชวนกันมา
ใช่ใช่
อ๋ออาจารย์คะนี่กำลังวาดกันอยู่เลยค่ะเดี๋ยวขอเข้าไปชม
นี่ก็เป็นสตูดิโอนะฮะ
ค่ะ
อีกท่านหนึ่งเขาตั้งชื่อสตูดิโอเขาว่า His and Her
อ๋อมาจากอะไรคะมีสองท่าน
เขาสองคนนี้เวลาเขาทำงานเขาไม่สามารถแยกขาดจากกันไม่ว่าจะเป็นชาตินี้หรือชาติหน้า
ค่ะ อ๋อจริงเหรอคะ <laughs> โอ้โห
<laughs> เขาอยู่ด้วยกันตลอดเพื่อที่สร้างแรงบันดาลใจซึ่งกันและกัน
เลยเป็นที่มา อืมแต่ว่าต้องนั่งคนละฝั่งกันใช่ไหมคะ
ใช่
You must take the A train to go to Sugar Hill way up in Harlem.
อันนี้ก็จะมาอีกสตูดิโอของศิลปินอีกท่านหนึ่งนะของน้องกุ๊บกิ๊บ
<laughs> ค่ะ ค่ะ
เขาจะเป็นคนที่ทำงานด้านสีน้ำที่สวยมากเป็นคนที่เขียนดอกไม้ได้เก่งที่สุดในจักรวาล
ค่ะ อ๋อสวัสดีค่ะโอ้นี่คะนี่
เห็นไหมนี่เขากำลังเขียนดอกไม้ ไม่ได้บอกเล่นๆนะบอกว่าเก่งที่สุดในจักรวาลนี่ไม่ได้ดูสวยจริงๆเลย
รูปธรรมชาติ นี่กำลังวาดรูปดอกไม้อยู่เลยนะคะ
ใช่เนี่ยสวยด้วย
อ๋อ
All aboard, get on the A train. Soon you will be on Sugar Hill in Harlem.
ไปค่ะ
นี่ก็มาเขาเรียกว่าสลาแกะไม้
อือหือ
แกะออกแกะออกแกะออกเพื่อให้เจอความงามเห็นไหม
ค่ะ อ๋อ อาจารย์สวัสดีค่ะ
อาจารย์แดนอาจารย์แดน
นี่คืออาจารย์กำลังแกะรูปช้างนะคะสำหรับคนที่ชอบงานแกะสลักแบบอาจารย์นะคะอาจารย์คิดว่าน่าจะต้องมีเหมือนมีส่วนไหนที่เป็นองค์ประกอบบ้างคะถึงจะทำงานออกมาได้สวยงามแบบนี้ค่ะอาจารย์
หนึ่งใจเย็นนะครับ
ต้องใจเย็น
ครับ
ค่ะ
เราต้องรักจริงๆ
ค่ะ
เราต้องรู้ไม้ด้วยครับไม้ว่าไม้บางทีไม้มันสวนกันนะครับไม่ใช่ว่าแกะได้เหมือน
อืม อ๋อ
น้ำแข็งนะ
อ๋อไม่ใช่ว่าแบบทุกไม้จะสามารถแกะได้ใช่ไหมคะ
ครับอย่างลายเนี้ยครับมันมาทางนี้ได้มันไปทางนี้ไม่ได้เราก็ต้องรัดไปตามที่มันไป
อืม
ที่หมู่บ้านศิลปินรวบรวมศิลปินไว้มากมายหลายแขนงทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นงานวาด งานปั้น งานแกะสลัก ใครสนใจแขนงไหนมีให้ครบเลยค่ะ
ก็เมื่อกี้เราไปดูงานวาดงานแกะสลักมาฮะจะมีโซนนี้จะเป็นงานปั้น
ค่ะ ใช่ค่ะ อ๋อก็คือเป็นอีกแบบหนึ่งนะคะเป็นอีกโซนหนึ่ง
ดิน เขาเรียกทาราคอตตาคือปั้นแบบไม่เผาไฟปั้นหรือเผาก็เผาอุณหภูมิต่ำคล้ายๆเผาอิฐ
อืม ค่ะ ค่ะ
นะเราจะมันตั้งโชว์ไว้ในบ้านดิน
อ๋อแล้วคือพอเคยได้ยินมาว่าในบ้านดินเนี่ยมันจะเย็นมากเลยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่เพราะว่าโครงสร้างเขาเป็นดินเป็นธรรมชาติ
ค่ะ อุ๊ยอยากลองเข้าไปสัมผัสแล้วค่ะแล้วก็อยากไปดูประติมากรรมด้านในด้วยเดี๋ยวให้อาจารย์พาเข้าไปเลยนะคะไปค่ะ
เอาเลยฮะเชิญ โอเคได้ครับเชิญครับครับครับไปครับ ข้างในก็จะเป็น
ค่ะ
เนน้อย
โอ้
อีคิวซัง
หนูว่าไม่น้อยนะคะ <laughs> น่ารักมากเลยค่ะ
น่ารักไหม น่ารักไหม เพราะว่า งานศิลปะที่ดีเนี่ยเวลาคนดูปุ๊บเนี่ยเขาจะมีอารมณ์ร่วมนะอย่างชิ้นนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นคนต่างชาติหรือคนไทยเนี่ยถ้าเข้ามาปุ๊บเนี่ยผมจะมีสมุดเยี่ยมทุกคนจะไปชมว่าเข้ามาดูแล้วมีรอยยิ้ม
ค่ะ อ๋อ ค่ะก็คือจะมีคนเซ็นบอกว่าเนี่ยชอบตรงนี้เข้ามาถึงแล้ว
นะฮะ ใช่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 
ก็จะมีรอยยิ้มเกิดขึ้น
และสำคัญที่สุดคือ เนนน้อยองค์นี้เนี่ยเราตั้งใจจะทำให้เป็นเอกลักษณ์เป็นพระพุทธรูปปางหัวหิน
ค่ะ อ๋อปางหัวหินก็คือตรงหัวเนี่ยมีหอย
ใช่ไหม ใช่หัวหินหัวหาดเหี้ยนหินหอยเนี่ยอยู่นี่เอง
ค่ะ อ๋อ
I need a break from my troubling ways.
อ๋ออันนี้เป็นดินที่เผาแล้วอย่างที่อาจารย์บอก
ใช่นี่คือเขาเรียกเผาแบบฝรั่งเขาเรียกทาราคอตต้าคือเผาแบบอุณหภูมิต่ำ
ทาราคอตต้า ค่ะ
เทคนิคเดียวกับเผาอิฐนี่เป็นภูมิปัญญาแบบคนไทยโบราณ
อืมเพราะว่าสีที่ได้ออกมาก็สีคล้ายๆอิฐเหมือนกันนะคะ
ใช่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 นี่คือเผาฟืนนะฮะใช้เตาโบราณแล้วก็เอาฟืนในสุมไปเรื่อยรักษาอุณหภูมิไปเรื่อยๆแต่เผาสมัยใหม่ก็ใช้เป็นไฟฟ้าเผา
ค่ะ อ๋อ โอ้โห ค่ะเหมือนเป็นตู้ใช่ไหมคะแต่เมื่อกี้ที่เราเห็นหลังนู้นเนี่ยที่มีดินที่ยังไม่ได้เผาอันนั้นเป็นดินตัวเดียวกันกับที่เราเอามาเผาไหมคะ
ใช่ใช่ใช่อันนี้คือเผาแบบโบราณ ครับ ใช่นั่นคือเรียกดินดิบยังไม่เผา
อ๋อแล้วคือทำไมพอเผาออกมามันแบบมี texture ที่มันดูเรียบเนียนจังเลยคะ
เพราะว่ามันโดนความร้อนไงฮะเคลือบเผาขัดเกลาไปแล้ว
อืม ค่ะ
ก็จะดูนะก็นี่จะดูแข็งเคาะเดินดังปิ้งปิ้งเลย
อ๋อ
ใช่ไหมฮะ
อืม
คือเสน่ห์ของงานดินเผามันก็จะเป็นเสน่ห์แบบเหมือนกับถ้าผู้หญิงก็คือผู้หญิงที่แบบสวยแบบชาวบ้านใช่ไหมคือเขาเผางามเรียบๆอะไรเงี้ยแต่ถ้าอีกขั้นหนึ่งเขาเรียกว่าเป็นเซรามิกแบบเครื่องเคลือบแบบโบราณอะไรเงี้ยอันนั้นก็แบบสวยแบบชาววัง
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ อ
ใช่ไหมฮะ
ื ม อาจารย์คะพอมาถึงบ้านศิลปินทั้งทีนะคะเรียกได้ว่ามาถึงถิ่นศิลปินแบบนี้เนี่ยอยากจะสร้างสรรค์ผลงานของตัวเองโดยมีศิลปินใช่ค่ะอาจารย์คะ
ครับ เกิดคึกแล้ว มันพลังแล้วใช่ไหม
ถูกต้องเลยค่ะและที่สำคัญนะคะ
อยากสร้างสรรค์งานศิลปะเหมือนกันเฉลิมชัยโอเค
ใช่ค่ะอาจารย์คะวันนี้เนี่ยพออยากจะมีงานศิลปะเป็นของตัวเองบ้างค่ะและที่สำคัญนะคะมีอาจารย์คอยข้างๆแบบนี้เนี่ยรู้สึกอุ่นใจรับรองได้ว่าวันนี้พอจะต้องมีงานศิลปะที่สวยงามอย่างแน่นอนเลยค่ะอาจารย์
ได้เลยได้เลย ได้ ได้เลยเพราะว่าเรา
เราจะสามารถทำได้ไหมคะ
มีคลาสมีเวิร์กช็อปนะควบคุมโดยครูนางที่ตรงนั้นถ้าไปถึงปุ๊บเนี่ยยิ่งอยากทำมาก
อ๋อ ค่ะ โอ
เพราะวัสดุอุปกร้ณ์เราพรั่งพร้อมทั้งหมด
พร้อมทุกอย่างเลยใช่ไหมคะอยากไปลองทำจังเลยค่ะอาจารย์คะ
ไปไหมลุยเลยไหมเอาโอเคลุยเลยป่ะ
ไปค่ะลุยเลยค่ะไปค่ะ
We take the teenage route, the nights are light until midnight.
เราเคยคิดว่าอยากบินได้เหมือนนก แล้วเราก็คิดจะบินให้สูงขึ้น
Let me take you far away,
คิดจะบินให้เร็วขึ้น และไกลขึ้น
further than I can see.
คิดจะนำความสะดวกสบายที่สุดขึ้นไปอยู่บนนั้น
Together break away,
รวมทั้งดูแลสิ่งแวดล้อมไปพร้อมๆกัน
you and I.
กับที่สุดของนวัตกรรมการบิน พร้อมแล้ววันนี้ การบินไทย A380
Feels like I am running in circles, spinning round with nowhere to hold. Every day I live the same story, and it's getting old.
อาจารย์คะตอนนี้อาจารย์พาแพรวมาที่ไหนคะเนี่ย
คือจุดนี้เราเรียกว่าจุดที่เป็นโรงเล่นศิลปะ
โรงเล่นศิลปะ
ไม่ใช่โรงเรียน
ค่ะ
นะคือมาที่นี่ปุ๊บนี่เป็นเวิร์กช็อปทำให้คนที่มาอยู่นี่ปุ๊บผ่อนคลายสนุกกับการได้เล่นได้ปั้น
อ๋อ
ได้จับ
นี่
ต้อง
อย่างที่เห็นน้องๆกำลังทำอยู่ตอนนี้นะคะ
ศิลปะที่สัมผัสได้ อย่างตอนนี้ น้องๆที่กำลังเวิร์กช็อปอยู่เนี่ย
ค่ะ
นะฮะก็ได้ข่าวว่าน้องแพรวอยากจะเป็นศิลปินใหญ่ไม่ใช่เหรอ
อยากอยู่เหมือนกันค่ะอาจารย์แต่ไม่รู้ว่าจะไปรอดหรือเปล่านะคะ
เดี๋ยวจะไปเชิญครูนางครูนางที่มีวิธีหลอกล่อให้เราเป็นศิลปินใหญ่ได้
ค่ะ จริงเหรอคะโอ้โหดีจังเลยค่ะ
เพราะว่าที่นี่คือเราไม่มีหลักสูตรเราไม่เน้นเรียนเราเน้นเล่น
ค่ะ อ๋อ
หลักสูตรระยะสั้นๆหมายถึงว่า
จริงๆแล้วคือแพรว ห่างหายจากงานศิลปะไปนานมากเลยค่ะอาจารย์
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเพราะว่าที่นี่เราไม่มีหลักสูตรหลักสูตรเราก็คือว่าคุณมีเวลา10
<chuckles>
30 นาที1ชั่วโมง2ชั่วโมง
ค่ะ
คุณก็สามารถสร้างงานศิลปะชิ้นเอกกลับบ้านได้เลย
อืม ค่ะโอ้โห
นะฮะตรงนี้ด้านนี้เลย
อยากลองมากเลยสงสัยต้องให้คุณนางช่วยแล้วล่ะค่ะเดี๋ยวให้อาจารย์พาเข้าไปด้านใน
ใช่ลองเข้าไปชมไหม โอเคครับ
ดีเลยค่ะ
นี่แหละค่ะ โรงเล่นศิลปะ ครูทวีบอกกับเราว่าถ้าใครสนใจก็แวะมาเล่นกันได้ทั้งครอบครัวเลย
คุณนางสวัสดีค่ะ
ก็จะได้ถวายตัว
ค่ะเดี๋ยววันนี้
เป็นศิลปินใหญ่
ขอเป็นลูกศิษย์คุณนางวันหนึ่งนะคะ
ได้เลยค่ะ เดี๋ยวพาเล่น
ใช่ไหมฮะ
เอาให้สนุกสนุก
เดี๋ยวพาเล่นไว้ดีเลยค่ะ
พระครูนางเขามีวิธีเทคนิคมีวิธีการที่จะหลอกล่อน้องแพรวเนี่ยเป็นศิลปินใหญ่ภายในบันดล
ค่ะ ค่ะ แต่คุณนางคะหนูขอบอกก่อนเลยนะคะเมื่อก่อนเนี่ยงานศิลปะเต็ม10หนูได้ประมาณ2เองนะคะ
หลงกลง่ายๆหน่อยนะ โอ้เราต้องการคนคนนี้อยู่ค่ะ
จริงเหรอคะ
ใช่เราหา
ใช่ไหม
โอ้โห
อยู่ ไอ้10 เต็ม10เราไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่หรอก
เนี่ย เขาเก่งแล้ว
ค่ะ
ใช่เขาก็ไปของเขา
<chuckles> โอ้ยวันนี้รู้สึก
แต่ 2เต็ม10 นี่น่าสนใจมาก
อยากเห็นงานศิลปะของตัวเองแล้วล่ะค่ะอาจารย์ว่าจะออกมาเป็นแบบไหน
ใช่ไหม ฟังแล้วไม่ท้อใช่ไหม
ค่ะ
โอเคได้เลยถ้างั้นเลย
นี่ค่ะพอใส่ผ้ากันเปื้อนเรียบร้อยแล้วนะคะพร้อมที่จะทอดไข่เอ้ยไม่ใช่ค่ะพร้อมที่จะเล่นศิลปะกับครูนางแล้วค่ะวันนี้เราไม่ได้มาเรียนใช่ไหมคะเป็นการมาเล่น
เล่น เพราะว่าจริงๆการเล่นมันจะรู้สึกอะไร
ค่ะ นี่ สนุก
สนุกตื่นเต้น
ค่ะแล้วก็เพลิดเพลินไปกับมันด้วย
รู้มั่งไม่รู้มั่ง แต่ถ้าเรียนเนี่ยเราจะรู้สึกว่าอุ๊ยเราจะทำเป็นไหมเราจะเก่งไหม
เครียด ค่ะ กดดันใช่ไหมคะ
ถูกต้อง มันแค่คลิกเปลี่ยนความคิดนิดเดียวเอง
ค่ะ
แล้วศิลปะมันก็คือเราทำสีที่เราชอบ
ค่ะ
เนื้อเรื่องหรือเรื่องราวที่เราชอบแล้วก็สีอะคริลิกอย่างเงี้ยมันให้โอกาสในการปรับเปลี่ยนเพราะว่ามันแห้งแล้วมันก็ทาทับใหม่เปลี่ยนได้จุดเปลี่ยนใหม่ได้ใช่
อืม ค่ะ โอ้โฮ อันนี้แหละค่ะดีเลยค่ะและนี่ก็เป็น
ต้อง อร่อยมาก
อร่อยด้วยนี่ไงคะเราจะมาทำอาหารกันจริงๆนะคะไม่ใช่ค่ะนี่แล้วตอนนี้พอก็เลือกอันนี้นะคะเป็นแบบผ้าใบ
<laughs> ด้วยสี อือหือ
แบบยาว
ใช่
คุณอามบอกว่าแบบนี้จะสนุกกว่า
ไซส์แปลกหน่อยใช่แล้ว
ค่ะ
You're a white collar boy and you gave in to the law.
Give in to the pressure, the cops gonna get you.
You were a thieving dog at work until they caught your little paw.
Your wage won't stretch to picking up checks.
A custodial sentence you narrowly avoided. Community
ได้แรงบันดาลใจจากหมู่บ้านศิลปินเข้าไป น้องแพรวของเราก็เลยอยากสร้างงานศิลปะดูบ้าง จะสวยแค่ไหนก็ลองดูนะคะ แต่ดูๆแล้วมีแววนะคะน้องแพรว
Chained to a girl that would kill you with a look. It's a nice way to die, she's so easy on
นี่ค่ะเสร็จแล
อ้ืม
ว คุณนางช่วยให้คะแนนหน่อยค่ะ
แล้วตัวเองชอบไหมล่ะ
ก็รู้สึกว่าก็โอเคนะคะเป็นน่าจะเป็นผลงานที่สวยที่สุดในชีวิตของแพลวแล้วค่ะ
ถ้าเราไม่ไปแข่งกับใครนะเราได้
คะแนนเต็ม
อะไรดีเออได้คะแนนเต็มอยู่แล้วก็มันก็ต้องขึ้นอยู่กับว่าเราอะ
<laughs> ค่ะ ขึ้นอยู่ที่ว่าความพอใจของเราด้วยใช่ไหมคะ
ใช่เราชอบแบบไหน่เราแสดงออกมาแบบไหน
นี ค่ะ
ตัวเองเอาไปแขวนที่บ้านเนี่ย ตัวเองก็ยังรู้สึกสนุกและมีความสุขเมื่อมองเห็นภาพนี้
ใช่ค่ะ <laughs>
แม้คนอื่น แม้คนอื่นเขาจะไม่ได้รู้สึกตามหรือว่าอะไรก็ไม่เป็นไร
ค่ะ นี่แหละค่ะก็ถือได้ว่าเป็นผลงานชิ้นที่สวยที่สุดของแพลวแล้วล่ะค่ะคุณน้ำ
อืม ก็สนุก นั่นน่ะเห็นไหม
<laughs> ค่ะ
แล้วพอเราสนุกกับมันก็คือมันก็จะจูงใจให้เราทำต่อเนื่องไปเรื่อย
ใช่ค่ะเพลินนะคะยังมีความรู้สึกเลยค่ะว่ากลับไปเนี่ยสงสัยต้องไปซื้อผ้าใบแล้วก็สีอะคริลิกมาทำเล่นที่บ้านบ้างแล้ว
ๆง่ายใช่ไหมมันไม่ยากอีกต่อไปแล้วถ้าเราเปิดใจ
ค่ะ ใช่ค่ะโอ้ยวันนี้
อาสนุก
ต้องขอขอบคุณคุณนางมากๆเลยนะคะที่มาสอนเทคนิคมาให้เราได้เล่น
ใช่ ค่ะไม่เป็นไร
ระบายสีสนุกๆแบบนี้นะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ยินดีค่ะ
แต่สิ่งหนึ่งที่ศิลปินที่ประสบความสำเร็จมักจะมีเหมือนกันนะฮะก็คือวินัย คือตื่นมาต้องเขียนรูป อย่างสัปดาห์นี้ถ้าผมไม่ได้เขียนรูปเลยผมจะรู้สึก เหมือนกับมันอึดอัดดุมัดมือ ถึงจะทำงานหนักนะตอนนี้ผมทำงานบริหารด้วยแต่ก็ต้องเขียนรูปนะ อย่างต้องแบ่งเวลาเลยเช้าก่อนออกไปทำงานนี่ตั้งแต่7 โมงถึง10 โมงก็ต้องเขียนรูป กลับมาตอนกลางคืนก็ drawing ที่ถ้าเรามีวินัยเนี่ย <coughs> มันทำให้ อาชีพเรามันเข้มแข็ง แล้วเราก็สร้างผลงานได้เรื่อยๆแล้วก็อีกเรื่องในความอดทน เราจะสังเกตว่าศิลปินที่ประสบความสำเร็จนั้นมีความอดทนสูงมาก
โอ้อาจารย์คะสำหรับงานศิลปะที่ได้มาในวันนี้นะคะเรียกได้ว่าเป็นชิ้นที่สวยที่สุดในชีวิตเลยก็ว่าได้นี่ก็เป็นเพราะว่ามีคุณนางคอยช่วยอยู่ข้างๆนะคะ
ใช่ไหมฮะ ปลื้มไหม
มีความสุขมากเลยค่ะใช่ค่ะวันนี้เนี่ยรู้สึกว่าได้แรงบันดาลใจกลับไปเพียบเลยค่ะ
ปลื้มมากเลยนะใช่ไหมฮะ ครับ
แล้วถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมอยากจะมาเที่ยวที่แห่งนี้บ้างเนี่ยสามารถมาได้ยังไงวันไหนบ้างคะ
ก็สำหรับท่านผู้ชมที่ดูรายการเนี่ยนะแล้วอยากมาบ้านศิลปินเนี่ยเริ่มจากถ้าจากหัวหินนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ก็คือมาใช้เส้นทางหัวหินหนองพลับหรือหัวหินวัดห้วยมงคลหรือหัวหินป่าละอู
อ๋อ นี่
จากเมืองมาแค่5 กิโลนะฮะตรงมาเลยนะครับ
ค่ะ อ๋อ
ในที่บ้านศิลปินเนี่ยเราจะมี จุดต่างๆที่ให้ชมเยอะแยะมากมายเช่นเราที่เรานั่งอยู่นี้เราเรียกว่ามุม
ค่ะ
ชิลๆนะ
ค่ะ
เป็นร้านกาแฟ
เป็นร้านกาแฟ
หรือว่ามาแล้วเนี่ยอยากนวดก็มีที่นวด
ค่ะ นี
นะครับแล้วก็จะมีกิจกรรมไม่ว่าจะเป็นทุกวันเสาร์ก็จะมีเป็นตลาดนัดงานศิลป์มีดนตรี
่ ค่ะ โอ้โฮ นี
มีกิจกรรมการ paint นะฮะ product ที่ศิลปินเขาทำขึ้นมาเนี่ย
่ ค่ะ
ไปวางขายตามร้านตาม
โอ้โฮ
เขาเรียกว่าอะไรสหกรณ์ชุมชนสำคัญที่สุดคือชมฟรีด้วย
ชมฟรีนี่อันนี้สำคัญมากเลยค่ะได้รับแรงบันดาลใจกลับไปบ้านเพียบอย่างแน่นอนเลยนะคะวันนี้เนี่ยก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์มากๆเลยนะคะที่พาพาวเดินชมบ้านศิลปินจนทั่วหมด
ครับ ครับ ครับ
และเพื่อเป็นแทนคำขอบคุณนะคะพาวมีของที่ระลึกมามอบให้อาจารย์ด้วยค่ะ
ครับยินดีครับ
นี่เลยค่ะอาจารย์ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
นี่ค่ะ
ผมว่ามันได้ความ fresh ความสดชื่นนะเหมือนเรา refresh คอมพิวเตอร์ คือก็ต้องยอมรับว่าอย่างตอนนี้ผมมาทำบริหารนิดหน่อยเนี่ยคือสมองมันเราไม่ได้ถูกดีไซน์มาทางนี้นะฮะแต่ว่า พอมันเอาพลิกกันมาทำเนี่ยมันจะอืดมันเหมือนคอมตัวนี้สำหรับทำออกแบบอะมาทำ PC นี่มันไม่ค่อยดี เพราะฉะนั้นผมก็ต้องมีวิธีหลบฮะอย่างนี้พอสักเดือนหนึ่งผมต้องหนีไปเที่ยวหัวหินสักรอบหนึ่ง
และพิเศษนะคะสำหรับแฟนๆรายการ The Destination ค่ะเรามีของที่ระลึกมามอบให้กับคุณผู้ชมอีกเช่นเคยค่ะคำถามของเราในวันนี้มีอยู่ว่าบ้านศิลปินแห่งนี้ก่อตั้งมากี่ปีแล้วคะพิมพ์ D1 ถ้าตอบว่า 15 ปี หรือว่า D2 ถ้าตอบว่า 17 ปีนะคะถ้าหากว่าทราบคำตอบแล้วเนี่ยก็ส่งคำตอบมาตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้ได้เลยค่ะถ้าเกิดคุณผู้ชมท่านไหนตอบถูกแล้วก็รับของที่ระลึกของเราไปเลยแต่ว่าตอนนี้นะคะไปชมเฉลยและก็รายชื่อผู้โชคดีประจำสัปดาห์ที่แล้วกันก่อนเลยค่ะ โอ้โห เต็มอิ่มกับศิลปะแบบสุดๆ ไปเลยค่ะสำหรับทริปในวันนี้ ก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์บัญชาศรีวงศ์ราชมากๆเลยค่ะ ที่ได้แนะนำสถานที่สุดประทับใจให้แพรได้มาสัมผัสกันค่ะ แต่ว่าเวลาในรายการ The Destination ของเราหมดลงแล้วล่ะค่ะ พบกันได้ใหม่นะคะ ทางสถานีข่าว 24 ชั่วโมง TNN24 ค่ะอ๋อและก็อย่าลืมหาเวลาออกมาท่องเที่ยวเพื่อเก็บเกี่ยวความประทับใจกันด้วยนะคะ ไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ
Could do no harm.
แต่อย่างหนึ่งที่ผมอยากจะขอร้องคนที่ไปท่องเที่ยวเนี่ยนะฮะโอเคคุณจ่ายค่าโรงแรมค่อนข้างแพง แต่บางคนเนี่ยจะต้องขออนุญาตนะคือติดนิสัยคือ ฉันออกจากห้องฉันก็ยังเปิดไฟเปิดแอร์เปิดทีวีเปิดทุกอย่างไว้เลยเพราะฉันจ่ายตังค์แล้วเราคนไทยด้วยกันไปเที่ยวในเมืองไทยอะนะช่วยผู้ประกอบการคนไทยมันก็หมุนเวียนอยู่ในบ้านเรา เราช่วยกันคนละนิดนะประหยัดได้อาจารย์บัญชาไปงวดนี้อาจารย์บัญชาใช้ทรัพยากรน้อยลงสัก 10% คุณน้าคุณอาไปคนละ10 10 10% เราก็มี ทรัพยากรสำหรับลูกหลานไปได้อีกพอสมควรแหละนะ
There was no sunlight, no sunlight anymore. It disappeared.